คนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ออก้าพร้อมกับชุดประจำเดือน แล้วก็ skin ปืนประจำเดือนนะครับ ซึ่ง skin ปืนประจำเดือนนี้ก็คือ G36 ที่บวกแม่นยำกับ magazine หรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะ โอ เค วันนี้เราจะ
I'll reclaim what was taken from our people.
ภารกิจของผมก็คือจะมาเล่นคู่กับชุดตัวนี้ครับออก้านะครับเป็น skin ออก้าบวก โคโค่ฮายาโตะแล้วก็จัสตินนะครับผมซึ่งผมจะเล่นคู่กับปืน G36 ให้ได้นะ ถ้าผมหาเจอนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการเล่นคู่กับปืน G36 ไปตลอดทั้งเกมเลยนะครับมาลองดูหน่อยสิว่าวันนี้ผมจะได้เล่นไหมนะ จัดไปครับผมตอนนี้ก็โดดลงมาเลย จะมีคนลงมาใกล้ๆเราหนึ่งคนด้วยนะครับ จังหวะนี้เดินเข้าไปได้ปืนซองกับ MP40 ข้างนอก บ้าน ฝั่งนู้น จ้า โอ้เกาะสาม เฮ้ยมีคนเดียวพลาสมาเอามาเอ๊ะพลาสมาเอามาก่อนก็ได้ เมื่อกี้เราเข้ามาฝั่งนี้เนาะงั้นก็ต้องไปดูฝั่งนั้นละ ซึ่งเหตุผลที่ผมเอาเดี๋ยวผมจะลองอธิบาย skill คร่าวๆให้ฟังนะครับผม เหตุผลที่ผมเอาไอ้ฮายาโตะมาเพราะกัน damage จากด้านหน้าใช่ไหมมันก็ช่วยเรา ลดช่วย โอ้ด้านบนเลยเหรอ โอ้ยน่ารำคาญอ่ะมาอย่างเงี้ย แล้วก็เน้นแอบด้วยนะ โอเคได้แตกหนึ่ง อุ้ยกดผิด ก็คือแบบประมาณว่าเอ้ยใช่ปะไม่ใช่เนาะเดี๋ยวไปถึงไหนแล้วนะผมอธิบายถึงไหนอ๋อก็คือเราจะประมาณว่าเวลาพุ่งเข้าหาศัตรูอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ลด damage จากด้านหน้าได้บวกกับ skill ของจัสติมด้วยก็สามารถลดได้เยอะเลยนะครับ นั่นแหละประมาณนี้แหละสำหรับ combo ของผมนะแต่ถ้าใครเห็นว่า combo ของคนมันจะมีคนดังหลายคนมากทำ combo ไว้นะ ซึ่งก็ลองไปหาดูได้นะเผื่อใคร combo ไหนดีกว่า combo ผมก็มีเยอะแยะ ของผมก็เน้นแบบว่าสายบวกโดยตรงนะคือบวกตรงๆแล้วก็โผล่หน้ามาให้โผล่นะ แต่สำหรับบางคนอาจจะมีแบบที่ดีกว่านี้อยู่ก็ได้อุ้ยเข้าหัวเลย เนาะ นี่ออกขวาเรานึกว่าออกซ้าย โอเคแตกหนึ่ง
Kill.
เดี๋ยวโอ้ยเมื่อกี้เข้าหัวนะเนี่ยเลยรอด โอเคครับผมตอนนี้เราก็ต้องหาปืน พลาสมาเอ้ย G36 ไปต่อเรื่อยๆนะครับผม ก็มีไฮยาโตะไว้ลดเพิ่มเจาะเกราะเนาะ เวลาเรายิงตัวศัตรูแล้วเกราะศัตรูมันจะใกล้แตกอะไรเงี้ย ก็เอาไฮยาโตะไปได้นะครับผมหรือเอาตัวอื่นไปก็ได้ หรือถ้าอยากจะได้ skill แบบเน้นไอ EP ก็เอา ของไคลอสไปก็ได้นะอันนั้นได้ทั้ง EP ได้ทั้ง damage ด้วย โอ้โห
Kill.
เกือบแตก หัวจังวะ มันยิงมายังไงเนี่ยเกาะเกือบแตกเลย ยิงกันอยู่ด้านบนยับ แต่วันนี้ผมได้ไป4 kill แล้วนะครับผมแต่ได้ด้วยปืน AK นะผมว่าจะไม่นับนะครับ จนกว่าจะได้ G36 ก็คงจะยากเลยอะวันนี้ เนี่ยวิ่งมาขนาดนี้แล้วปกติแถวนี้มัน drop บ่อยด้วยนะอุ้ยอุ้ย ไม่มี EP แล้วตอนนี้ คือแล้วมันไม่มีแท่น EP ด้านล่างเลยเนาะแล้วประเด็นคนมันไปอยู่ด้านบนกัน หมดทุกคนเลยอะ แล้วเราก็ โอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมมัน เดี๋ยวนะด้านหน้าตรงนี้มันมีปืนเนี่ยบั๊กอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวลองล่าออกไปล่าไอ้คนนั้นก่อนนะ เจอ นี่วิธีเติมเลือดเลย ล่อศัตรูออกมาล่อศัตรูมันออกมา ล่อศัตรูออกมา นี่วิธีหลบศัตรูแล้วก็โอ้โห จะแตกอยู่แล้วนะ นี่ไงจบไปซะ นี่นะครับผม EP ก็พยายามปั๊มยาให้เร็วที่สุดนะ เพื่อ EP จะได้ไม่ลดมากนะครับก็ถ้าใครคิดว่าจะเอาสัตว์เลี้ยงนากน้อยไปก็ได้นะครับเพราะยังไงซะไอตัวนี้มันปั๊มดีแบบว่า จะบอกไงดีว่ามันสามารถ มี cooldown เร็วอยู่แล้วเนาะ วันนี้ก็จะเล่นด้วย MP40 ไปแล้วกันเนาะเน้นบวกไปแล้วกันเพราะว่า จนถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้ G36 เลย <laughs> จะเล่นวันไหนวะเนี่ย พระเจ้าจอร์จวันนี้ฉันจะเล่น G36 วันไหนวะเนี่ย ไม่มีเลยสักกระบอกหรอก AK นี่คือหาง่ายเกิน แล้วดูของคือ50 เมตรน่าจะแบบว่าเปลี่ยนได้แล้วมั้ง มันจะมีให้ในนี้ไหม พระเจ้า G36 ต้องหาเอาในนี้แล้วเหรอ ไม่มีเนาะ ปกติ drop ง่ายเกินที่วันนี้ทำไมมันไม่ drop เลยอะ ปกติคือหา drop ง่ายเกิน เนี่ยไม่มีเลยสักอัน ปกตินี่คือแทบไม่ต้องหาเลย ผมเนี่ยนะอยากให้ GM ทำระบบไอ้ mark ของที่เราต้องการจริงๆไอ้ที่แบบว่า mark ไปเลยอะอยากได้ปืนไหนก็ mark เอาเลือกเอาล็อกไว้อะอยากให้ทำมากเลย อุ้ย โอ้โหหน้าหลังอีกแล้ว ทำลายวอลนี่ครับผมแล้วก็ปาเข้าไป ด้านขวายังมีตัว น่าจะอยู่ตรงไอ้วอลเยอะเนี่ยแหละ โอ้โหใช่จริงๆด้วย ใช่จริงๆด้วย เกือบแตก แต่ยังกลับมาได้ เกือบแตกแต่ยังกลับมาได้แต่ปืนอ่ะไม่มีแล้วปืน G36 มันไปไหนหมดวะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปหามันดูนะครับ ซึ่งจุดที่ผมคิดว่าจะไปหาก็คงจะเป็นไอ เมืองฝั่งโน้นแล้วเนาะไปที่แถว ฝั่งโน้นหน่อยขอให้ได้สักหน่อยก็ยังดี26คนยังเหลือตั้ง20คน วันนี้ไม่ได้เล่น G36 มานานมากแล้วเวลาอยากจะเล่นก็ไม่ได้โอ้โหชีวิต เดี๋ยวมีแค่สิ่งก่อนดีไหม เห็นนี้ดีเห็นนี้ดี โอเคเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูฝั่งในเมืองฝั่งนู้นด้วยนะครับ คือจริงๆถ้าเราเอาไอ้ตัวอะไรนะนาคน้อยมาเนี่ยมันจะเพิ่ม EP ได้เยอะกว่าเนาะ มันอาจจะคุ้มกว่าการที่เอา ล็อกคูณมาอีกนะแต่ว่าด้วยความที่ผมมองว่า skill นี้มันยังรี cooldown นานอยู่นะพวก1 นาทีเนี่ย เอามาลดดีกว่า โอ้โหยังไม่เจอเลยจนถึงตอนนี้ AK ทั้งเกมไหมเนี่ย แล้วเวลาอยากเล่น AK นั้นไม่มีให้ คือ AK ทำไมแผนที่นี้ drop เยอะจังวะ ปกติมันไม่เยอะขนาดนี้ โหไม่มีปืนด้วยในนี้ปกติมีนะ อยากรู้จังเลยมันยังมีคนไปยืนเปิดแบบเมื่อกี้นี้อยู่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ปืนอะไร อาร์คเหรอ พลาสมา โอ้ยเมื่อไหร่จะเจอปืนที่เราต้องการสักทีวะเนี่ยซื้อก็ไม่ได้ เสียดายเหรียญอีกถ้าเราไปแลกอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างล่างนะครับเหลือ21คนขอให้ได้สัก 2-3 คนสุดท้ายก็ยังดี ขอให้ได้จับมาเล่นสักหน่อยก็ยังดี XM8 โอ้ชีวิต ท้อไหมเนี่ยมันน่าจะท้อแล้วนะตอนนี้เราอะผมเนี่ยท้อมากเลย ทำไมมันไม่มีให้เลยสักกระบอกเดียววะ เฮ้ยมีสักกระบอกหนึ่งก็ยังดี GM ใจร้ายเกินไปเปล่า เนี่ยเวลาเราดูนะการ mark ของอ่ะคือถ้าเราวิ่งเกิน10 วิหรือนาทีนึงเนี่ย ควร mark ไปยังตำแหน่งอื่นได้แล้วไหมหมวก3นี่ mark ตั้งแต่ตอนที่ผมมาถึงแล้ว อุ้ย เสียงนี้ชัดเจนมากมีคนยิงเรานะ และเกาะ3แล้วที่เกาะ3ไม่ mark โอเคเขายิงกันอยู่ด้านบนนะเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก MP40 ชีวิตกูจะได้เล่นอ๋อ G36 ได้แล้วครับทุกคนนี่เป็นไงเรา G36 กว่าจะได้เล่นคือเหลือไม่ถึง10คนแล้วเหลืออีก19คนนะครับเหลืออีก18คนนี่นะครับ G36 ตัวนี้เลย ประสบการณ์ที่จะทำให้เราได้เล่น ปืนโหดๆไหมวันนี้ โดย G36 ปกติมันเป็นผมจะเล่นในโหมดระยะแล้วกันเนาะ ก็ถ้าทุกคนคิดว่าควรจะกลับมาเล่นสักรอบก็ยังดีก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมบอกว่าขอให้เล่นเกมนี้จบและชนะก็พอแล้ว เหลือ17คนพระเจ้าจาก26เหลือ10คนเอง เฮ้ยคน โอ้พระเจ้าแล้วที่ของมันดีด้วยนะ เอ้า โดดลงมาอย่างนี้ก็โดดลงมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผมเนี่ยครับ คือเอาอย่าตกเฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนเหรอ ไหนวะ เนี่ยทุกคนมันก็แรงอยู่นะ G36 อ่ะนี่คือบวกแม่นยำบวกแม็กนะครับ หรือว่า magazine มันอยู่32แล้วป่ะหรือว่าผมคิดเองถ้าจำไม่ผิดน่าจะบวกแม่นบวกแม็กนะครับ สีมันก็สวยด้วยแหละปืนเนี้ยมันเป็นแนวการ์ตูนเฮ้ยมันยังมีคนนึงนี่ที่มันยิงกันอยู่เมื่อกี้ โอเคเหลือ13คนสุดท้ายกับ8 kill นะครับผม ซึ่งก็ต่อจากนี้ก็คงจะต้องเน้นใช้ G36 แล้วล่ะเพราะว่าไม่ได้เล่นเลยอุ้ย อยู่ไหน อยู่ไหนวะ เข้าใจปะ คือเนี่ย เขาแอบอยู่ตรงไหนวะลงรถเหรอ โอ้เห็นแล้ว วิ่งเข้าวงมาอยู่เลยเอาไปเลยอุ้ย อุ้ยด้านบนเหรอ วิ่งขึ้นไปข้างบนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวอ้อมเอาแล้วกันเนาะ เซ็งแล้ววงมันไปจบตรงที่เราเกิดด้วยนะประเด็น อ่ะลองสแกนดู เฮ้ยเหลือ6คนสุดท้ายโอ้โหยิงกันนัวเลยตอนนี้ จุดที่เราเกิดคือจุดที่เราจบมันจะจบเหลือ5คนสุดท้ายแล้วตอนนี้ครับ อุ้ยเฮ้ยไหนวะอ๋อเห็นแล้ว เกือบแตก โอเค คือเรามองไม่เห็นตัวมันเนาะ โอ้โห อ่ะยิงใส่กล่องไปเลย โอ้โหแรงเกิน เดี๋ยวปั๊มยาล่อซะหน่อย จ้าโอ้ยทำไมอ่ะเดี๋ยวไปตายจริงหรือ ฮะ ฮะ สุดจัดโอ้โหไม่ตายซะงั้น แล้วเมื่อกี้คือเป้าไม่ล็อกเลยสักแอะตอนที่เขายืนออกมานะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ